สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมไม่อยากกินแรงครับ ลูกตีนมาหลาบผมมาครับ ตีนครับมาหม้อครับ เอาไปตีนถูกครับโลสองร้อยสามสิบครับพอดู โลข้างในดู โลหนึ่ง อ่าดูพอตับครับ บ้านเขาได้จริงเนี่ยได้เดียวครับพอดูดูอ่าเครื่องในครับ โลสองร้อยสามสิบอ่ะมาลาบกันครับเดี๋ยวซอยเครื่องในครับ เดี๋ยวนึงขายหลายครับ เอาเอาถ้วยตัวนี้นะ
ไม่เห็นสนใจนะครับ
ลาบตีนครับแต่น้ำพริกลาบนี่เขาตำแล้วล่ะครับเดี๋ยวเขามาปรุงครับ พริกลาบครับตำแล้วละ แล้วสำเร็จมาแล้วครับ มาวิ่งมาวิ่งหลายครับ เดี๋ยวไผ่ต้นหอมนะครับเรามาใส่ครับ มาใส่ถึงไหนนะครับนะไปลวกกันครับ
แดงกินครึ่งเลยเห็นไหมครับ
เดี๋ยวข้าวเหนียวมันทอดครับเพราะ ไหนเหมาะๆนะครับ นะครับพอดอ่า เพราะ ตับ
แดงนะครับ
ตับ ตับงามงามครับ คือครับตับงามแต่ครับ ครับยังงามครับ ยอดครับ คือครับครับ ครับงามครับ ครับแดงจึงครึ่งครับตับมันใหม่ครับ
กินกับเหมาะนะครับนี่ครับ
แดงยิงครึ่งครับ
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวไปลวกกันไม่จากรถหลับนี่พอจากรถหลับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปนี่กันลวก
เดี๋ยวหลับพอนะครับ
ไหนหลับพี่นนท์
อืมผมมันติดนะครับก่อนมันกระเด็นเนาะใส่เลือดก่อน
เดือดจะน้อย อีมือเขียงนะครับมันบะโกย อยู่บ้านนี่ นั่งจ้องเขียงก็ละ
เรียกสีเขียงสักหน่อยโอ้ อืม
พอไปเนี่ยเดี๋ยว
มันไปก่อน หลับนะครับ ใส่ไปเลยครับ ปัง
อ่ามือเล็กๆนะอาจารย์
นะครับเห็นไหมเรียบร้อยครับลวกเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ครับไงครับ
อย่างเหมาะครับอ๋อคึกครับ โง่ครับเฮ้ยเป็นหลายครับ
ลวกซุป เขาก็นึ่งไว้นะครับ ใกล้จะแล้วแล้วเขา เอาลองมาพอดู ได้ยังครับลูกพี่ ผมน้อยล่ะ
เอาละครับ
ครับนี่ข้าวซุปนะครับนี่โอ
ใส่แล้วครับ
้ ไออองซองครับ นี่ครับหอมครับ ไอ้หรอก หอมครับ สุดยอด เพราะไงนะนั้น เออเพราะไงนะ มาเป็นวัดจ้างวัดจ้าง
ร่อยครับ
นี่ครับ จะนอนหลับจิ้มเรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวมาซุป กันพอครับ
ดู
โอ้ย
ไอ้ดีหน่อยครับเนาะ
ไปก็จะซุปแล้วครับนี่
นี่พริกตาบครับ โอน รอไปน้อยครับ นี่มาซุปครับ จะเลียดได้ครับนะ มีหน้าครับ เอ๊ะไหนครับเออนี่ ไหนครับ นี่มันเหรอจ๊ะ
นี่ครับ อ๋อฟอง
ได้ยัง จานปลา
ได้ได้ครับแต่ปลาได้
จางนะครับน้ำปลาน้อย
รอด
ดู ดูสีสันนะครับ
น้อย ครับ ไปได้แล้วครับเดี๋ยวเข้าได้แล้วเดี๋ยวมาจิ้มกันพอครับ โอ้ยเนาะ เน็ต นะครับไฟลุยน้อย ผักสีครับ จิ้มกันพอครับ มาน้อง
เอาเลยครับ
เอาก็เซ็ตพอดีดู จับเบ๊ะ
ลาบลาบ โปดครับโปด
เขานอนครับ
ข้าวเหนียวทอดครับ อุ้ยเอาทอดครับ มา
อืม
มา
หลับหลับได้ครับ
มาครับ กลับมาแคนครับหอมครับ สุดยอดสุดยอด นะครับ บอกกันเป็นไงครับ อืม
อืม
ครับ
สุดยอดเลยเนี่ยอืม
ครับ สุดยอดครับ อืม ครับ ผมครับครับแล้ว
อืม ใส่ไปเลยครับ นี่ ครับ อืม นะครับ
ล้ำ
อืม ครับ หนักจัดเลยครับ
ครับ ผมเนี่ยขอจบคลิปมานะฝากช่องยูทูบครับ ยูทูบ ด้วยนะครับครัวคนเหนือ Channel นะครับเราฝากเพจนะครับเพจก๊อบรถบ้านนะครับ ก็ติดตามในเฟซนะครับเนาะกับสุริยันครับ ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะครับเนาะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ